สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะคะ เป็นปุ๋ยหาได้ง่ายๆนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยทำให้ติดดอกติดผล และป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย พืชผักโตไว เราก็เตรียมน้ำไว้ 5 ลิตรนะคะ ที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นผงขี้เถ้าถ่านค่ะ เราก็เอาเทใส่ลงไป 1 แก้วนะคะ 1 แก้วเลย ใช้ไม้นะคะคนนะคะ สูตรนี้นะคะใช้ได้ทันทีเลย เราไม่ต้องหมักนะคะ ไม่ต้องรอให้ค้างคืนเนาะ 2-3 นาทีเขาก็นองก้นแล้วค่ะนะคะเราจะให้เศษผงนะคะลอยขึ้นมาเนี่ยค่ะ เป็นผงถ่านเนาะชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เราใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ ป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะ สูตรโบราณมากๆเลย สูตรนี้นะคะ ยายแต่ก่อนเขาจะใช้โรยตามโคนต้นไม้นะคะ ไม้ผลนะคะ ติดดอกติดผลดก ในผงถ่านของเราก็จะมีโพแทสเซียม เราคนนะคะ พักทิ้งไว้เนี่ยค่ะ ประมาณ 2-3 นาที น้ำก็เริ่มใสแล้วนะคะ เราจะเอาผงถ่านออกก็ได้นะคะ หรือท่านผู้ชมจะใช้กรองก็ได้ค่ะ หรือจะใช้รดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้ฉีดพ่นก็กรองเนาะ อันนี้เราจะเทราดรดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นกัญชานะคะ ใช้รดได้เลย สะระแหน่นะคะ พริกนะคะ ใช้รดได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นโหระพาค่ะ ต้นเดียวนะคะ เก็บกินไม่ทันเลย นี่จะเป็นต้นหอมเนาะ เราปลูกใส่กระถางเอาไว้แบบนี้ก็ออกดอกเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ บำรุงเอาไว้เลยนะคะ พืชผักทุกชนิดค่ะ ใช้รดเลย ผงขี้เถ้าถ่านของเรานะคะ ใช้รดได้ทุกวันนะคะ หรือท่านผู้ชมจะใช้รดนะคะ 2-3 วันครั้งก็ได้ค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะคะ หรือว่าพืชผักกินใบนะคะ ใช้รดได้เลย ท่านผู้ชมก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ